สวัสดีครับในคลิปนี้พาทุกท่านมาชมร้านกาแฟเปิดใหม่ โคกเมืองคาเฟ่ครับติดกับ ปราสาทเมืองต่ำอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และ สาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับก็พามาชมบรรยากาศอันคึกคักนะครับหลังจากเปิดได้เพียงไม่กี่วันนะครับ สังเกตที่รถครับ จอดยาวเหยียดเลยนะครับเนื่องจากว่าอยู่ในช่วงของวันหยุดนะครับ ก็ได้ทราบข่าวว่าเพิ่งเปิดมานะครับจากทีมงานแจ้งมาก็เลยต้องลัดเลาะแวะมาชมนิดนึงนะครับหลังจากได้เที่ยวชมปราสาทเมืองต่ำแล้วก็ สถานที่ตรงนี้นะครับก็อยู่ไม่ไกลนะครับ ชื่อร้านตามนี้นะครับโคกเมืองคาเฟ่นะครับ บริการในส่วนของกาแฟสดแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อไทยวากิวนะครับเนี่ยพิกัดตรงนี้นะครับกำลัง ต่อเติมหรือว่ากำลังตกแต่งสวนครับกำลังสวยงามเลยนะครับ นี่ครับก็เป็นจุดที่น่าเช็คอินอีกหนึ่งจุดนะครับมีตู้โทรศัพท์นะครับโคกเมืองคาเฟ่นะครับ ก็น่ามาถ่ายรูปนะครับนักท่องเที่ยว ที่ผ่านไปผ่านมาก็ขอแนะนำพิกัดนี้นะครับอยู่ไม่ไกลนะครับหาไม่ยากนะครับติด เส้นทางตรงนี้เลยนะครับนี่บริเวณด้านหน้านะครับจัดดูอลังการสวยงามเลยนะครับ ก็เก็บบรรยากาศ ภายนอกนะครับภาพรวมให้ชมกันนะครับ สังเกตจากรถแล้วก็น่าจะเยอะพอสมควรนะครับ ก็ได้ทราบข่าวเบื้องต้นว่า ขายได้ 300-400 ถ้วยเลยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับสำหรับร้าน กาแฟแล้วก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดใหม่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศโดยทั่วๆไปของร้านนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณด้านหน้านะครับมีจุดให้ นักท่องเที่ยวได้นั่งพักผ่อนอยู่ภายในแล้วก็มีจุด ถ่ายภาพนะครับก็ถือว่าสวยงามนะครับผม การตกแต่งที่ดู อลังการมีศิลปะตรงนี้นะครับ มีความเป็นธรรมชาตินะครับผม ตอนที่ผมเดินทางมาถึงนี่ก็เวลาประมาณบ่าย 2นะครับผมแดดก็ กำลังแรงเลยนะครับ ก็มีหลายๆจุดที่กำลัง ดำเนินการจัดทำนะครับ นี่ครับมีการจัดสวนแคคตัสนะครับ ตรงนี้สวยๆแล้วก็มีไม้มงคลหลากหลายอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ไปดูที่กระถางตรงนี้นะครับว่าเป็นต้น รวงข้าวนะครับเป็นพันไม้มงคลที่น่าสะสมด้วยนะครับตัวนี้นะครับ เป็นพันไม้ที่หาชมได้ยากนะครับถูกนำมาสะสมไว้ตรงนี้และตรงนี้ก็คือ แคคตัสหรือว่า ตระกูลตะบองเพชรต่างๆนะครับจากทะเลทรายนะครับ แล้วก็ไม้ต่างๆนะครับ ทำให้บรรยากาศดูสวยงามนะครับตรงนี้จัดสวนแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เป็นป่าไผ่นะครับตรงนี้ก็เป็น ด้านซ้ายมือเป็นที่นั่งนะครับชมวิวเป็นทุ่งนานะครับ ตรงนี้ ชมบรรยากาศโดยทั่วๆไปก่อนนะครับ ก็ทราบว่าคนค่อนข้างเยอะนะครับน้องก็ ที่เป็นฝ่ายบริการก็ได้มาแจ้งนะครับต้องรอประมาณเป็นชั่วโมงนะครับเนื่องจากว่า มีผู้ ลูกค้ามาอุดหนุนเยอะแยะมากมายนะครับผมก็เลยได้แค่เก็บภาพให้ชมบางส่วนนะครับก็ ติดตามในตอนต่อไปนะครับก็จะหาจังหวะ และโอกาสไปเยี่ยมอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ไปชิมกาแฟไปชิมก๋วยเตี๋ยวไทย นะครับก๋วยเตี๋ยวไทยวากิวนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับนี่คือจุด เก็บภาพบรรยากาศภายในครับสวยงามครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามรับชมนะครับโชคดีมีชัยห่างไกลโควิดพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ